สวัสดีครับ โดรนเกษตรปัญญา โดรน Hybird โดรนจากเกษตรกรไทย พัฒนาเพื่อเกษตรกรไทยครับ ผม prokchon Promgungwahn ครับ เป็นผู้พัฒนาโดรนเกษตรปัญญาเวอร์ชันไฮบริดหรือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของโดรนเกษตรปัญญานะครับทำจาก เครื่องยนต์ที่ใช้ในวงการเครื่องบินเล็กนะครับผมยี่ห้อ ดี แอล อี นะครับ แล้วก็เราก็ได้นำมาดัดแปลงนะครับผม แล้วก็ทำให้ มี สามารถที่จะติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็ทำงานต่อเนื่องกันได้ วันนี้นะครับคลิปที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นการฉีดพ่นนาข้าว กำจัด หญ้าในนาข้าวนะครับผมข้าวก็อายุได้เดือนกว่าแล้วครับ ก็อันนี้ก็จะบินละเอียดนิดนึงนะครับผม หน้ากว้างแถวก็เพียงแค่ สามจุดแปด เมตรนะครับ ที่เห็นนะครับบินด้วยความเร็วที่ ห้า เมตรต่อวินาที แล้วก็ปริมาณน้ำในพื้นที่ที่เราฉีดตอนนี้ก็คือ ห้า ลิตรต่อไร่ ทำการกำหนดขอบแปลงครับผม แล้วก็สั่งให้เครื่องบินทำตามแผนที่ นะครับโดรนเกษตรปัญญามีความแม่นยำ ค่อนข้างที่จะสูงมากครับผม จะสังเกตดูนะครับ ระยะเลี้ยวชิดขอบแปลงเลยนะครับ ปลอดภัยครับ การเลี้ยวที่นุ่มนวลนะครับผม ปั๊มน้ำเราสามารถสั่งให้เปิดหรือปิดในระหว่างที่เลี้ยวในจุดที่ เลี้ยวหรือว่าจุดที่เปลี่ยนแถว นะครับ จะสังเกตนะครับโดรนเกษตรปัญญาได้พัฒนาและออกแบบโครงสร้างของ แขนฉีดพ่นนะครับผม ที่เป็นลักษณะเป็นกลางแขนนะครับ ติดตั้งหัว ฉีดพ่นละอองพ่นฝอยนะครับ สามร้อยหกสิบ องศาจำนวน แปด หัวฉีด นะครับ ใช้ปั๊ม ขนาด แปด ลิตรนะครับผมต่อนาที สูงสุดก็เราก็ฉีดพ่นน้ำกันอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าถึงหก ลิตรต่อนาทีได้ครับ แต่ถัวเฉลี่ยแล้วเราก็จะฉีดน้ำกันอยู่ที่ไม่เกิน สี่ ลิตรต่อนาที อันนี้คือสูงสุด ที่เห็นในภาพนี้ก็คือการฉีดพ่นน้ำอยู่ประมาณ สามจุดสาม หรือ สามจุดห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ ในการฉีดพ่นของโดรนเกษตรปัญญาเราก็จะเน้นในการบรรจุน้ำหรือบรรทุกน้ำแต่แต่ละเที่ยวให้เพียงพอต่อรอบไปกลับ นะครับ อย่างกรณีแปลงนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่านักบินก็ ทำการยกเลิกตอนที่เครื่องกำลังจะออกบินใน แถวต่อไปนะครับ แล้วก็นำเครื่องลงจอด เพื่อที่จะเติมน้ำนะครับ แปลงนี้เราเติมน้ำอยู่ประมาณ เจ็ด ลิตรกว่าๆนะครับ ต่อรอบ นะครับ แล้วก็จะเหลือน้ำอยู่ประมาณสักครึ่งลิตรกว่าๆเพื่อที่จะต้องอไม่ให้น้ำมันหมดนะครับ แล้วก็จะต้องไม่มาไล่อากาศในปั๊ม นี่ก็สามารถที่จะบินต่อเนื่องได้ ผู้ช่วยนักบินก็เตรียมพร้อมนะครับ ในการที่จะเติมน้ำฝาถังบนฝาเปิด ที่เติมอยู่ข้างบนเติมง่ายครับ เวลาเติมก็สามารถที่จะใช้บัวรดน้ำต่อสายยาง ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แนะนำบัวก็อยู่ประมาณสิบลิตรถึงบัวใหญ่ขนาดใหญ่สิบหกลิตรนะ แต่สิบลิตรก็เพียงพอแล้วครับผมเติมพอดีพอดีฮะไม่ต้องมาก นักบินก็คอยตรวจตาดูเครื่องนะสังเกตเครื่อง นะครับ ผู้ช่วยเติมน้ำเรียบร้อยตามคำสั่งของนักบินว่าจะต้องเติมน้ำกี่ลิตรต่อ กี่ลิตร ตรวจเช็คหัวฉีดนะในกรณีที่หัวฉีดไม่ไม่ฉีดพ่นนะฮะ ผู้ช่วยก็เปิดหัวฉีดนะครับเพื่อไล่อากาศ นักบินก็ออกคำสั่งในการเปิดปั๊มน้ำ เมื่อไล่อากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นักบินผู้ช่วยก็ปิด หัวฉีดนะครับ นักบินก็ตรวจเช็คปั๊มน้ำอีกทีนึง เมื่อ ปั๊มน้ำ ทำงานได้เต็มที่หัวฉีดไม่มีการอุดตันนะครับนักบินก็ตรวจดูค่า ของ อัตราการไหลของน้ำว่าตรงไหม ถ้าตรงก็เตรียมพร้อมแล้วครับนักบินก็ทำการตรวจเช็ค นะครับผมความแน่นของแขนเห็นไหมครับ นี่คือ นักบินที่มีคุณภาพนะครับอีกหนึ่งในทีมของบริษัท เอส เอ ที ไอ Platform นะครับ เราใช้เวลากันอยู่ประมาณไม่เกินสองนาทีนะครับผมในการที่เติมน้ำ และเตรียมเครื่องขึ้นบินในรอบต่อไปนะนักบินก็สตาร์ทมอเตอร์เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะบินในรอบต่อไป สักครู่จะเห็นนะครับว่าไม่มีการเติมน้ำมันหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับนี่คือโดรน Hybird โดรนเครื่องยนต์ นำเครื่องขึ้นนะครับ ปรับเครื่องให้หน้าตรงกับทิศทางที่จะบิน กดปุ่มเพื่อดำเนินการบินต่อไปเมื่อใกล้ๆถึงเนี่ยฮะปั๊มน้ำก็จะเปิด โดรนก็จะฉีดพ่นอัตโนมัติตอนนี้ก็คือโดรนทำงานอัตโนมัติ ตามคำสั่ง นะครับบินต่อเนื่องไปนะครับ สังเกตละอองครับ หัวฉีดได้คำนวณออกแบบ นะครับกระจายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่ง ละอองที่ลงมาจะสังเกตได้ชัดเจนเลยว่า ไม่มีความหนา หรือบางนะครับ แต่จะเป็นการ ฉีดแบบหน้ากว้างๆ สี่ถึงหก เมตร ละอองก็จะลงกัน สม่ำเสมอเต็มหน้านะ เน้นนะครับว่าละอองลงสม่ำเสมอเต็มหน้า ไม่หนาหรือบาง ช่วงใดช่วงหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าโดรนเกษตรปัญญาได้ทำการกำหนดขอบแปลงไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับจะสังเกตดูนะครับว่า เมื่อถึงขอบแปลงเนี่ยโดรนเกษตรปัญญาก็จะใช้ฟังก์ชันในการที่จะเปลี่ยนแถวแบบ curve หรือแบบโค้งนะฮะ โค้งโค้งปื๊ดนะฮะแล้วก็กลับมาแล้วเห็นไหม นุ่มนวลแล้วก็ ทำงานได้เรียบร้อย ละอองก็เต็มหน้าเลยค่ะนี่เห็นไหม สามจุดแปด เมตรนะครับอันวันนี้นี่ก็คือ เก็บหญ้าแบบเนียนๆเลย นะฮะ เกษตรกรก็ชอบใจครับที่เห็นละอองลงเต็มๆไม่เยอะนะครับไม่เยอะเพียงแค่ประมาณห้าลิตรต่อไร่ ที่เห็นนี่นะครับก็คือห้าลิตรต่อไร่ อัตราการไหลน้ำก็อยู่ที่ สามจุดสอง ถึง สามจุดห้า ลิตรต่อนาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอบที่สามไปแล้วนะครับที่ที่เมื่อสักครู่ ที่ผมเริ่ม บรรยายมานี้ก็คือขึ้นเป็นรอบที่สอง ขานี้ก็คือขารอบที่สามซึ่งเดี๋ยวก็จะ <coughs> ลงจอดแล้วก็เราก็จะเริ่มเติมน้ำมันในรอบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับว่า เมื่อถึงขอบแปลงเสร็จปุ๊บก็จะปล่อยให้โดรน ยอ เปลี่ยนแถวแล้วเริ่มต้นแถวใหม่ นักบินก็ยกเลิก นะฮะ นะยกเลิกเรียบร้อยยกตัวเครื่องขึ้นนะครับผม แล้วก็ดึงเครื่องลงจอดอย่างปลอดภัย ส่วนของนักบินผู้ช่วยนะครับผมถ้ามีสองคนได้ยิ่งดีเลย นะครับ คนหนึ่งก็คอยที่จะเติม สารเคมีนะครับหรือสารชีวพันธุ์ที่จะฉีดพ่น อีกคนหนึ่งก็คอยตรวจตาเรื่องของการเติมน้ำมันนะฮะแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ทั้งหมด ตรวจเช็คนักบินก็มีหน้าที่ ตรวจตราแผนการบินนะครับแล้วก็ตรวจเรื่องของข้อมูลการบินที่จะโชว์อยู่ในที่รีโมทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระแสไฟ นะครับ เรื่องของ ระบบการบินทั้งหมดเห็นไหมครับว่าผู้ช่วยคนที่สองมาแล้ว ตอนนี้กำลัง เติมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม บินไปสามรอบครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เพียงแค่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ลิตร นะครับอันนี้ก็จะขึ้นเป็นรอบที่สี่ เตรียมพวกขวดน้ำอัดลมฮะ ง่ายที่สุดนะฮะอันนี้คือ กระป๋องหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ขวดน้ำอัดลม เทง่ายครับแล้วก็ใช้กรวยที่มี ตะแกรงกรอง อีกทีหนึ่งครับผมจะดีมากๆเลย ครับก็คลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะจบการบรรยาย กัน เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่า นี่เป็นการขึ้นรอบที่สี่แล้วครับแล้วก็เดี๋ยว นักบินเอาเครื่องขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ต่อเข้าแปลงแล้วผมก็ขออนุญาต จบการบรรยายเพียงแค่นี้แล้วก็ท่านใดสนใจครับก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เป็นสายด่วนของโดรนเกษตรปัญญาครับ ผม prokchon Promgungwahn พร้อมที่จะให้ข้อมูลและรายละเอียด ทุกๆท่านนะครับ ยินดี มากๆเลยครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ อยากได้ข้อมูลส่วนไหนเรื่องของการทำงานนะครับ การใช้ฟังก์ชัน หรือแม้กระทั่งเรื่องของ ข้อมูลทางด้านเทคนิคเรื่องของสเปคของเครื่องนะครับ ขึ้นไปแล้วรอบที่สี่ เข้าฟังก์ชัน auto นะ ตอนนี้โดรนทำงานอัตโนมัตินะครับ ถึงจุดหมายก็เริ่มต่อไป ขอบคุณครับและสวัสดีครับ